เจริญพรลูกหลาน กลับมาพบกันต่อในตอนที่ 2 กับตากับยาย หลังจากที่เราได้รับรู้ถึงวิบากกรรมทางกาย ที่ทำให้คุณพ่อของคุณเก่งต้องจากไปเพราะโรคมะเร็งปอดกันแล้ว วันนี้ตาจะพาเอ็งเปลี่ยนบรรยากาศ พลิกหน้ากระดาษแห่งกรรม ไปดูในหมวดของโภคทรัพย์และวิถีชีวิตกันบ้าง คุณเก่งเล่าว่า คุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันมากครับตา ท่านทำงานหนักตัวเป็นเกลียว แบกรับภาระทุกอย่างในบ้าน ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ท่านสู้ชีวิตมาตลอด เพื่อให้พวกผมสบาย ผมอยากรู้ว่า อดีตชาติท่านทำบุญอะไรมา ทำไมท่านถึงเก่งและแกร่งขนาดนี้ครับ เอาละ ตาขอปรับจูนญาณทัศนะ ย้อนกลับไปดูภาพในอดีตชาติของคุณพ่อท่านอีกครั้ง ในพุทธันดรที่ผ่านมา ภาพเดิมมันฉายชัดขึ้นมาอีกครั้งละลูก ท่านคือนายกองคุมเหมืองแร่ผู้มีอำนาจ แม้ในตอนที่แล้วเราจะเห็นมุมที่ดุดันของท่าน แต่ในเหรียญอีกด้านหนึ่ง ท่านเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก ภาพที่ตาเห็นคือ ในยุคนั้นมีช่วงที่เกิดทุพพิกภัย ข้าวยากหมากแพง ชาวบ้านและลูกน้องในเหมืองอดอยาก ตัวท่านเองในฐานะนายกอง ไม่ได้นิ่งดูดายนะลูก ท่านได้สั่งเปิดยุ้งฉางส่วนตัว ขนเสบียงกรังข้าวสารอาหารแห้ง ออกมาแจกจ่ายเลี้ยงดูลูกน้องนับร้อยชีวิต ภาพมันฟ้อง ตาเห็นท่านยืนเท้าสะเอว สั่งการด้วยเสียงอันดังกึกก้อง เอา พวกเอ็งกินให้อิ่ม อย่าให้ใครหิวตายในเขตของข้า ท่านทำทานด้วยใจที่นักเลง คือใจถึงพึ่งได้ แม้จะพูดจาโผงผางดุดัน แต่เนื้อในเป็นคนสปอร์ตใจกว้าง และยังมีอีกภาพหนึ่ง ท่านได้เป็นแม่งานใหญ่ในการสร้างศาลาที่พักริมทางพระธุดงค์ที่จาริกผ่านเหมือง ท่านสั่งลูกน้องให้สร้างให้เสร็จภายในวันเดียว เพื่อให้พระคุณเจ้าได้พักจำวัด ท่านทำทานด้วยความเร่งรีบและขนขวายอย่างยิ่งยวดยิ่งนัก ผังแห่งมหาทานบารมี ที่ทำด้วยความขยันและใจถึงในวันนั้น มันได้ถูกบันทึกไว้เป็นดวงบุญสุขสว่าง ห่อหุ้มอยู่ภายในกลางกายของท่าน ตัดสลับกับวิบากกรรมดำๆจากตอนที่แล้ว เมื่อมาส่งผลในชาตินี้ ด้วยอานิสงส์ทานที่ท่านเลี้ยงลูกน้องและสร้างศาลา ส่งผลให้ท่านเกิดมาเป็นผู้นำครอบครัว เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก จับงานสิ่งใดก็สำเร็จ เป็นคนสู้งานไม่ย่อท้อ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ เพราะบุญเก่าหนุนนำ แต่ว่า ด้วยความที่การทำทานในอดีต ท่านมักจะเจือด้วยความหงุดหงิด และความกดดันลูกน้อง มักจะตะคอกว่าเร็วๆสิโว้ยทำให้มันเสร็จๆกระแสโทสะจางๆที่ปนอยู่ในบุญนั้น มันบีบคั้นส่งผลให้ทรัพย์สมบัติในชาตินี้ของท่าน เป็นทรัพย์ที่ต้องแลกมาด้วยเหงื่อ คือต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้มา ไม่ใช่รวยแบบนั่งกินนอนกิน และท่านมักจะต้องแบกรับความเครียดความกดดันจากบริวารคนรอบข้างอยู่เสมอ ซึ่งความเครียดลึกๆนี้แหละลูก ที่เป็นประตูเปิดให้ท่านหันหน้าเข้าหาบุหรี่เพื่อระบายความอัดอั้นในใจ จนนำไปสู่จุดจบในตอนที่หนึ่ง
โถพ่อพระในบ้าน ฟังแล้วยายซึ้งใจแทนลูกเก่งจริงๆ คุณพ่อของลูกท่านไม่ใช่คนธรรมดานะ ท่านเป็นนักสู้ผู้เสียสละมาข้ามภพข้ามชาติ ที่ท่านต้องสูบบุหรี่หนัก ส่วนหนึ่งก็เพราะท่านแบกภาระความเป็นผู้นำไว้บนบ่า ความเครียดที่ท่านระบายออกมาเป็นควัน จริงๆแล้วมันคือความรักความห่วงใยที่ท่านมีต่อลูกหลาน กลัวลูกจะลำบาก ท่านเลยยอมลำบากคนเดียว ลูกเก่งเอ้ย ตอนนี้คุณพ่อท่านละจากกายหยาบไปแล้ว ทรัพย์สมบัติที่ท่านหามาด้วยความเหนื่อยยาก ท่านเอาไปได้ไม่สักบาท สิ่งเดียวที่ท่านต้องการตอนนี้คือบุญละเอียด ยายขอแนะนำวิธีเปลี่ยนเหงื่อพ่อให้เป็นบุญ ให้ลูกทำดังนี้ ข้อแรก ทำสังฆทานปลดภาระ ให้ลูกไปถวายภัตตาหารเพล และถวายปัจจัยชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟวัด โดยอธิษฐานจิตว่า ขออานิสงส์ที่ช่วยแบ่งเบาภาระพระสงฆ์นี้ จงไปช่วยปลดเปลื้องภาระทางใจของคุณพ่อ ให้ท่านวางภาระลง ให้ใจท่านเบาสบาย ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ข้อ 2 บุญปัญญาบารมี พิมพ์หนังสือธรรมะ หรือเป็นเจ้าภาพสื่อธรรมะ แจกจ่ายเป็นธรรมทาน อุทิศให้ท่าน เพื่อแก้ผังที่ท่านชอบใช้อำนาจแก้ปัญหา ให้เปลี่ยนเป็นใช้ปัญญาและความสงบเย็น ทำเถอะลูก ยายเห็นสายใยความผูกพันของลูกกับพ่อยังเหนียวแน่น ทันทีที่ลูกทำบุญให้ ท่านจะรับรู้ได้ จากที่ท่านอาจจะยังกังวลห่วงบ้าน ท่านจะยิ้มออกและอนุโมทนาสาธุการ ไปเสวยสุขในวิมานที่ประณีตขึ้น
เห็นไหมลูกหลาน ชีวิตคนเรามันซับซ้อน ไม่มีใครเลวบริสุทธิ์ และไม่มีใครดี100%คุณพ่อของคุณเก่งท่าน มีทั้งมุมที่เป็นนักสร้างบารมีผู้ยิ่งใหญ่ และมุมที่เป็นผู้พลาดพลั้งเพราะอารมณ์ แต่นี่ยังไม่ใช่บทสรุปทั้งหมดของชีวิตท่านนะ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ แล้วเรื่องครอบครัวล่ะตา เรื่องความรักความผูกพันกับแม่ล่ะ ทำไมคู่ชีวิตถึงต้องมาดูแลกันยามเจ็บป่วย ในตอนต่อไป ตาจะพาเองเจาะเวลาหาอดีต ไปดูเรื่องบุพเพสันนิวาสและคู่เวรคู่กรรม ว่าคุณพ่อกับคุณแม่และลูกๆเคยสร้างบุญร่วมกันมาอย่างไรในพุทธันดรที่ผ่านมา ทำไมถึงมาเกิดเป็นพ่อลูกกัน ห้ามพลาดนะลูก เรื่องนี้จะสอนให้เรารู้ว่าการได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีสัญญาใจผูกพันกันมา สำหรับคลิปนี้ ขอให้ลูกหลานทุกคนเร่งสร้างบุญด้วยจิตที่เบิกบาน อย่าให้ขุ่นมัวนะลูก เจริญพร
ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง